สวัสดีค่ะ หากคุณมีปัญหาเรื่องอาการปวดบริเวณขาและน่อง หรือต้องการคลายความอ่อนล้า ลดอาการตึงของกล้ามเนื้อส่วนขาและน่อง ลองมาพบกับเครื่องนวดขาแบบพกพาที่จะช่วยคุณได้ การใช้งานเครื่องนวดนี้ง่ายและสะดวกมากๆ คุณสามารถควบคุมการทำงานผ่านรีโมทได้อย่างสะดวกสบาย ความปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญสำหรับเรา เครื่องนวดนี้ถูกออกแบบมาให้มีระบบตัดไฟอัตโนมัติ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความร้อนสูง หรือทำงานเกินกำลัง ดังนั้นคุณสามารถใช้งานเครื่องนวดได้อย่างปลอดภัย นอกจากนี้เครื่องนวดยังมาพร้อมกับถุงเก็บชุดเครื่องนวดที่จะช่วยให้คุณสะดวกในการพกพาเครื่องนี้ไปที่ไหนก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางหรือการทำงานนอกบ้าน คุณสามารถผ่อนคลายได้ทุกที่ทุกเวลา เครื่องนวดน่อง นวดด้วยระบบแรงดันอากาศ มีความปลอดภัยสูง ใบรับรอง ซี อี ยู แอล เค ที แอล บี เอส เอ็ม ไอ เครื่องนวดมีระบบนวด สาม โหมด โหมดนวดมือเดียว โหมดนวดสองมือ และโหมดกำปั้น ซึ่งสามารถปรับแรงการนวด หรือเปิดโหมดความร้อนไปพร้อมกันได้ถึง สาม ระดับ ระดับ หนึ่ง ความร้อน ยี่สิบถึงยี่สิบห้า องศา ระดับ สอง ความร้อน สามสิบถึงสามสิบห้า องศา ระดับ สาม ความร้อน สี่สิบถึงสี่สิบห้า องศา การใช้งานก็ง่ายๆ เพียงนำมาใส่ขาขวาที่มีสัญลักษณ์ R และใส่ขาซ้าย L ต่อเข้ากับรีโมทตามสัญญาณให้ถูกต้อง สามารถปรับขนาดห่วงขาได้ มีหมอนอากาศครอบรองทั้งขาจากเท้าถึงน่อง เป็นระบบบีบนวดแบบแรงดันอากาศ และเราก็ยึดแถบตีนตุ๊กแกให้เรียบร้อย แค่นี้ก็พร้อมในการใช้งาน อีกทั้งยังควบคุมได้ง่ายๆด้วยรีโมทคอนโทรลในการปรับระดับแรงหรือเปลี่ยนโหมดต่างๆ ด้วยเครื่องนวดพกพาที่มีความปลอดภัยสูงและเป็นสิ่งที่สะดวกในการใช้งาน คุณสามารถบรรเทาอาการปวดเมื่อยขาบริเวณน่องและเท้า คลายความอ่อนล้า ลดอาการตึงแข็งของกล้ามเนื้อส่วนขาและเท้า อีกทั้งยังกระตุ้นระบบไหลเวียนโลหิต ปรับสมดุล ช่วยคลายกล้ามเนื้อ เพิ่มความผ่อนคลาย ลดอาการปวด ชา เส้นเลือดขอด และอาการขาบวมให้ดีขึ้นได้อย่างเห็นได้ชัด